หนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่คนทำเกษตรกรรมส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่พยายามศึกษาหาความรู้ทำความเข้าใจนะครับ ก็คือเรื่องของดินนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่เกินร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกัน ที่ทำเกษตรกรรมนะครับ มักคิดว่าปลูกพืชจะให้งามต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเคมีด้วยนะ <laughs> ถึงจะงามใช่ไหม เพราะผู้คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเรื่องของดินนะครับ มันมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจหลักการต่างๆ เรื่องของดิน เรื่องของเกษตรกรรมธรรมชาติ เรื่องของธรรมชาติเนี่ย ชื่อหนังสือปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวนะครับ ลองหามาอ่านกันดู เข้าใน YouTube นี่แหละ และก็พิมพ์ มีเป็นหนังสือเสียงให้ฟังนะครับ ถ้าท่านอ่านไม่ไหวนะครับ ในพิมพ์เข้าไปใน Google ก็มีหนังสือเสียง เอ้ย หนังสือเป็นไฟล์ให้อ่านฟรีนะครับ ถ้าท่านอ่านท่านจะเข้าใจอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับดินนะครับ ถ้าเรามองเข้าไปในธรรมชาติเนี่ย ถ้าเรามองเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่าในป่าไม่มีใครไถพรวนดินให้ป่า ทำไมดินในป่ายังร่วนซุย อืม เห็นไหม ร่วนซุยกว่าดินที่พวกท่านไถพรวนกันทุกปีทุกปีที่ปลูกพืชด้วยซ้ำไป ร่วนซุยมากกว่ามหาศาลเลยแหละ ไม่ใช่แค่ด้วยซ้ำไปนะครับ ไม่มีใครใส่ปุ๋ยอยู่ในป่า ทำไมต้นไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารผักป่าต่างๆ ผลไม้ป่าต่างๆ มันยังเติบโตและผลิดอกออกผลได้ น่ะ เห็นไหม บางคนปลูกพืชเนี่ยอัดปุ๋ยเข้าไป อัดปุ๋ยเข้าไป อยากให้มันโตเร็ว อยากให้มันผลดก แล้วทำไมในป่ามันไม่มีใครใส่ปุ๋ยให้มัน ทำไมต้นไม้ยังเจริญเติบโต ผักป่าทุกอย่างมันก็งอกขึ้นมาทุกปี ผลไม้ป่ามันก็ยังเป็นออกหมากออกผลได้ นี่แหละนะครับ ถือว่าเป็นความลับของธรรมชาตินะครับ อ่ะ นั่งล้อมวงกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เราให้ฟังนะครับ คลิปนี้ไม่ได้พูดคุยเรื่องหลักการเรื่องอะไรแบบนี้นานมากแล้วนะครับ อ่ะ พูดเรื่องดินกันนะครับ คลิปนี้นะครับ ผู้คนส่วนใหญ่เมื่อจะทำเกษตรกรรมมักคิดว่า หนึ่ง ต้องไถพรวนดิน ถึงจะปลูกสิ่งต่างๆได้ ดินถึงจะร่วนซุยนะครับ มักจะนึกถึงปุ๋ยเคมี ต้องเอาปุ๋ยไปประโคมใส่ต้นไม้ถึงจะโต ถึงจะได้กินหมากกินผลมันนะครับ มักจะนึกถึงระบบน้ำจะปลูกอะไร ก็ช่างต้องทำระบบน้ำแม้ตัวเองจะอยู่ปากใต้ซึ่งฝนแม่งยันน้ำท่วมตลอดเนี่ยยังจะทำระบบน้ำอยู่ <laughs> ใช่ไหม นะครับ พืชทุกชนิดบนโลกใบนี้นะครับ สามารถปลูกได้โดยไม่ต้องไถพรวนดิน สามารถปลูกได้โดยไม่ต้องใส่ปุ๋ย และสามารถปลูกได้โดยไม่ต้องทำระบบน้ำนะครับ การไถพรวนจะจำเป็นก็ต่อเมื่อคุณทำให้โครงสร้างดินมันเสีย ทำให้ดินมันเสื่อมคุณภาพนะครับ จนดินมันแน่นด้วยการไถพรวนของคุณนั่นแหละ ด้วยการปลูกพืชเชิงเดี่ยวของคุณ ด้วยการเผา อินทรีย์วัตถุของคุณนั่นแหละ ด้วยการ อะไรล่ะ เยอะแยะไปหมด มันก็ทำให้ดินคุณมันแน่น มันตรึงปุ๋ย มันใส่ปุ๋ยก็ไม่เข้า <laughs> ดินไม่ซึม ดินไม่ซับน้ำ ไม่ซับปุ๋ย สุดท้ายคุณก็ต้องไถ ยิ่งไถก็ยิ่งแน่นไปหน้านะครับ ด้วยกระบวนการทำเกษตรกรรมที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกนะครับ การไถพรวนสำหรับคุณมันเลยจำเป็นนะครับ ระบบน้ำเหมือนกัน ระบบน้ำมันจะจำเป็นก็ต่อเมื่อคุณปลูกพืชต่างๆ ผิดพื้นที่ผิดพื้นถิ่น ผิดวิสัยของมันนะครับ พืชทุกชนิดบนโลกใบนี้มันปลูกได้โดยไม่ต้องทำระบบน้ำนะครับ ถ้าคุณปลูกผิดพื้นที่พื้นถิ่น ปลูกผิด ผิดวิสัยของมัน ผิดบริบทพื้นที่ระบบน้ำถึงจะจำเป็นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าคุณปลูกนอกฤดูนะครับ ปลูกนอกฤดูเพื่อทำผลผลิตนอกฤดูกาล อย่างนี้ระบบน้ำถึงจะจำเป็นนะครับแหน บางคนน่ะผมพูดจริงๆนะ คนรู้จักผมนี่แหละ จะปลูกแค่ไร่สองไร่อย่างเงี้ย ปลูก พืชผลบางอย่างเนี่ย โอ้ต้องทำระบบน้ำก่อน ต้องทำระบบน้ำ ผมบอกโอ้โหพืชที่ไม่ปลูกแล้วไม่ต้องทำระบบน้ำอ่ะมีเป็นร้อยเป็นพันชนิดนะครับ ผลไม้เหมือนกัน ปลูกไปเลย คุณรดน้ำแค่ ฤดูแล้งปีแรกแค่นั้นแหละ บางชนิดไม่ต้องรดน้ำก็ได้ฤดูแล้งมันก็ผ่านแล้งได้นะครับ แม้แต่อีสานนะบ้านผมนะก็ปลูกได้มันมีพืชพันธุ์ที่ไม่ต้องทำระบบน้ำถ้าปลูกถูกพื้นที่พื้นถิ่นมันนะครับ เรื่องของปุ๋ยเหมือนกัน ปุ๋ยจำเป็นไหม เราต้องพูดว่าธาตุอาหารดีกว่า ธาตุอาหารจริงๆจำเป็นมากนะครับในการเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ก็คือว่า ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้มันมีองค์ประกอบหลักๆนะ ใหญ่ๆแล้วกันองค์ประกอบใหญ่ๆอยู่สามอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ดิน หรือธาตุอาหารในดินนะครับธาตุอาหาร ตรงไหนดินดีว่างั้นเถอะต้นไม้พืชพันธุ์เจริญงอกงามออกหมากออกผลดกนะครับถ้าดินดีก็ธาตุอาหารเยอะนั่นแหละ นะครับ ข้อสองก็คือว่าน้ำนะครับปีไหนฝนดีโอ้โหต้นไม้เจอเติบโตพืชพันธุ์งอกงามนะครับ น้ำเพราะน้ำมันไปละลาย ละลายธาตุอาหารในดินให้ต้นไม้เอาไปใช้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่สามก็คือแสงนะครับปริมาณของแสงนี่สำคัญนะครับพืชแทบทุกชนิดบนโลกนะครับแต่ไม่ใช่ทุกชนิดนะมันมีบางชนิดไม่ได้สังเคราะห์แสงนะครับพืชแทบทุกชนิดบนโลกใบนี้ต้องอาศัยแสงในการสังเคราะห์แสงนะครับเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของมันนะครับ มันเกี่ยวเนื่องไปการถึงทำสวนผลไม้สวนยางพาราสวนปาล์มสวนป่าแบบนี้ด้วยนะครับว่าถ้าท่านปลูกชิดเกินไป ต้นไม้จะโตช้านะครับ ผลผลิตจะน้อยเพราะว่ามัน แสงมันไม่เพียงพอกันนะครับมันแตกกิ่งก้านสาขาไปรับแสงไม่ได้ต้นก็โตช้า ถ้าระยะห่างพอประมาณได้สมเหตุสมผลของมันเนี่ยพอดีของมันเนี่ยมันแตกกิ่งก้านสาขาไปรับแสงได้เยอะมันก็จะโตได้เร็วนะครับ สามหลักการใหญ่ๆนะครับเกี่ยวเนื่องกัน และทีนี้เรื่องของธาตุอาหาร ถ้าท่าน ปลูกพืชแบบเชิงเดี่ยว ใบของพืชชนิดนั้นๆนะครับที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ย มันจะกลายถูกย่อยสลายไปเป็นธาตุอาหารเมื่อท่านปลูกเชิงเดี่ยวธาตุอาหารมันก็มีอยู่ในใบมันแค่ไม่หลากหลายแค่ชนิด สองสาม ชนิดของมันอาจจะได้น้ำฝน ที่อุ้มไนโตรเจนลงมาเป็นธาตุอาหารอีกตัวหนึ่งก็ใช้ในการเจริญเติบโตทางต้นได้แต่ว่า หมากดอกผลมันอาจจะไม่ดกเท่าที่ควรนะเพราะว่าถ้ามันเป็นเชิงเดี่ยวแบบนั้นนะครับปลูกพืชเชิงเดี่ยวแต่ถ้าปลูกหลากหลายชนิดเนี่ย ใบที่ร่วงหล่นลงมาเนี่ย มันหลากหลายชนิดนะครับก็จะถูกสัตว์หน้าดินต่างๆนะแม้ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะอย่างสวนผมเนี่ย เหมือนในป่าเลยนะครับแม้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ใบไม้หลากหลายชนิดนะครับร่วงหล่นลงมาก็จะถูกสัตว์หน้าดินต่างๆเชื้อราต่างๆมันไล่ไปตั้งแต่กิ้งกงกิ้งกือนะครับ ไส้เดือนตัวสัตว์เล็กๆโอ้กิ้งกือก็หลายชนิดนะที่ย่อยสลายใบไม้รวมทั้งปลวก เล็กลงไปกว่านั้นก็พวกจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อราต่างๆก็จะมาย่อยสลาย ใบไม้พวกนี้นะครับปลดปล่อยเป็นพลังงานเป็นธาตุอาหารนะครับให้ต้นไม้นะครับในป่ามันถึงไม่ต้องมีใครใส่ปุ๋ยนะครับเพราะมันมีความหลากหลายของพืชพันธุ์นะครับ บางคนบอกว่ามันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันกับในป่าก็เหมือนกันสิวะมึงก็ทำให้เหมือนในป่าสิวะ <laughs> อ๋อผมปลูกยางพาราครับเอามึงก็ปลูกพืชเสริมไปในยางพาราให้มันเหมือนในป่าสิวะ <laughs> พูดไปแล้วบางทีก็เข้าใจยากจังเนาะ มันมีหลายท่านนะครับ ไปดูซะบ้างใน YouTube นะครับ เขาปลูก ผลไม้ร่วมกับยางพาราได้ปลูกไผ่ร่วมกับยางพาราได้ปลูกไม้ยืนต้นแบบนี้ก็ร่วมกับยางพาราได้โอ้มันมากมายสวนผลไม้เหมือนกันไป search ดูสวนลุงนินนะครับสวนสองร้อยปีอย่างเงี้ยเขาก็ปลูกพืชพันธุ์ให้หลากหลายมีต้นไม้ไล่ระดับชั้นโออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ พอมันหลากหลายมันก็ เหมือนระบบนิเวศป่านั่นแหละแม้ท่านจะต้องอาจจะต้องใส่ปุ๋ยอินทรีย์บ้าง มันก็จะลดค่าใช้จ่ายท่านได้ไปเยอะเพราะธรรมชาติจะช่วย ท่านได้นะครับ บางคนคิดว่าโอ๊ยปลูกอย่างอื่นแซมเข้าไปเยอะๆแล้วมันจะไม่ได้ผลผลิตไอ้ยางพาราเท่าที่ควรจะไม่ได้ผลผลิต ปาล์มน้ำมัน เท่าที่ควรจะไม่ได้ผลผลิตผลไม้ที่เราปลูก เท่าที่ควรไม่สู้ปลูกเชิงเดี่ยวผมบอกนะว่า จัดง่าว <laughs> มึงจะโง่ไปแม่งถึงไหน <laughs> โลกเขาไปถึงไหนกันแล้วคนที่ทำให้ดูว่าได้ดีกว่ามึงปลูกเชิงเดี่ยวก็มีนี่ใช่ไหม <laughs> จัดง่าวจริงๆเลย ก็ลอง ไปเซิร์ชเพิ่มเติมนะครับว่าสวนลุงนินหรือสวนสองร้อยปีหรือว่าการปลูกสวนป่าร่วมกับยางปลูกป่าร่วมยางอย่างเงี้ย โอ้มันมี มากมายหลายสวนที่เขาทำให้ดูนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ <coughs> เรื่องของดินนะครับเรื่องของดิน ดินเนี่ย ทำอย่างไรล่ะทีนี้ ดินถึงจะดีดินในสวนเราถึงจะดีที่จะ ให้ ให้ต้นไม้เจริญงอกงามพืชพันธุ์เจริญงอกงามแม้ท่านบางอย่างท่านยังต้องไปใส่ปุ๋ยเสริมนะมันก็จะเซฟต้นทุนไม่ต้องใส่เยอะให้ท่านเนี่ย ทำอย่างไรล่ะ เหมือนในธรรมชาตินะครับไม่มีใครไปทำอะไรให้มัน มันก็ยังดีนะดินดีมากดีกว่าสวนคุณเป็นร้อยเท่าอ่ะอย่างสวนผมใช้เวลาสิบปีนะในการฟื้นฟูดินเนี่ย เขาบอกว่าง่ายที่สุดในการที่จะทำให้ดินดี คืออย่างแรกเลยคืออยู่เฉยๆ อย่าไปเสือก อย่าไปยุ่ง อย่าไปวุ่นวายกับธรรมชาตินะครับเมื่อมนุษย์ไปเสือกกับธรรมชาติเห็นไหม เอาละ จะปลูกพืชอะไรกลัวมันไม่เตรียนมันไม่ได้มึงก็ไปเผากันก่อนเนี่ยไปจูดอินทรีย์วัตถุจุดไฟเผาทิ้งหมดเนี่ย สัตว์หน้าดินจุลินทรีย์ต่างๆมันก็ตายหมด อินทรีย์วัตถุที่มึงจะทำให้ดินมึงดีขึ้นเนี่ยใช่ไหมล่ะ มันก็โดนไฟไหม้ไปหมดนะครับ เมื่อท่านไป เผา โครงสร้างดินก็เสียอินทรีย์วัตถุตายสัตว์หน้าดินตาย เมื่อท่านจะปลูกอะไรท่านคิดว่าต้องไถอย่างเงี้ย เมื่อไถปุ๊บก็ เอาจุลินทรีย์ต่างๆมาตากแดดมันก็ตายดิโครงสร้างดินก็ตายสัตว์หน้าดินตาย โครงสร้างดินมันเสียฟังใจที่อยู่ในดินเนี่ยหรือที่เขาเรียกกันง่ายๆว่าไมคอไรซาเชื้อเห็ดต่างๆเนี่ยที่มันเป็นโครงสร้างอิงอาศัยกันกับปลายรากพืชเพื่อจะย่อย ธาตุอาหารใบมงใบไม้พวกนี้ให้กลายเป็นธาตุอาหารให้พืชช่วยพืชอีกทีนึงเนี่ยก็ถูกทำลาย ดินโครงสร้างมันเสียมันก็ นั่นแหละ อุ๊ย มีนกมาให้ดูสองตัว นกกังเขนดงนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยเล่ากันต่อนิดนึงดูนกแป๊บนึง เมื่อเราเข้าไปวุ่นวายไปเสือกกับธรรมชาตินะครับ ไปยุ่งวุ่นวายกับมันก็นั่นแหละ ยุ่งวุ่นวายตั้งแต่การ เผาไฟนะครับ ยุ่งวุ่นวายตั้งแต่การไถอย่างเงี้ย ยุ่งวุ่นวายด้วยการเอาปุ๋ยเคมีไปใส่นะครับ ปุ๋ยเคมีจริงๆเราต้องเรียกให้ถูกด้วยนะว่าเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์จริงๆ มันใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่าผลกระทบมันมีต่อธรรมชาติเยอะไหมมีเยอะอยู่นะ คนส่วนใหญ่คิดว่าแค่ใส่ปุ๋ย ไอ้ตัวเนี้ย ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ตัวนี้ลงไปแล้วก็พืชงอกงามมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับหนึ่งคือถ้าท่านใส่ พืชพันธุ์ท่านตลอดไปหว่านเป็นพืชผักอะไรอย่างเงี้ยใส่ตลอดเนี่ย มันใช้วิธีการระเหิดนะพวกนี้นะมันไม่ได้ละลายน้ำนะมันระเหิดขึ้นแล้วก็มันจะทำให้ บริเวณที่ท่านใส่อ่ะมันเกิด ความเป็นกรดด่าง ดินจะแน่นด้วยเพราะมันระเหิดขึ้นไป ถ้าท่านไม่เชื่อนะถ้าท่านลองปลูกพืชผักอะไรใส่กระถางแล้วท่าน กระถางหนึ่งใส่ปุ๋ยคอก อีกกระถางหนึ่งเอาปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีงามกว่าแน่แน่นอนไอ้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์งามกว่าแน่นอนแต่ว่ามันงามแป๊บเดียวนั่นแหละ แล้วก็ดินมันก็จะแน่นนะครับ มันไม่มีอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับ มันจะทำให้จุลินทรีย์ในบริเวณที่ท่านใส่ไม่ขยายนะ จุลินทรีย์ก็จะขยายพันธุ์ช้า ใส่ใส่ได้ไหม ใส่ได้แต่ว่าต้องดูด้วยนะครับ ใส่ได้ต้องต้องดูด้วย มันทำให้ จุลินทรีย์ในบริเวณที่ท่านใส่ไม่ไม่ไม่ขยายพันธุ์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า เมื่อท่านใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยปุ๋ยเคมีเนี่ยมันทำให้ภาวะดินท่านเกิดการตึงปุ๋ยเพราะดินมันแน่นนะครับมันไม่มีอินทรีย์วัตถุยิ่งไปเจอกับการปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ไถแล้วไถอีกเผาแล้วเผาอีกเนี่ยไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยไม่มี ความพรุนของดินความร่วนซุยของดินที่ใส่ปุ๋ยไปปุ๊บแล้วน้ำพาปุ๋ยลงไปในดินได้เนี่ย เมื่อท่านใส่ไปปุ๊บเนี่ย ฝนตกชะล้างลงมา น้ำมันไม่ได้ซึมลงผิวดินเนี่ย ธาตุอาหารพวกนี้มัน จากปุ๋ยวิทยาศาสตร์พวกนี้มันจะไหลไปตามทางน้ำไหลไปตามทางน้ำแล้วไหลไปไหนครับแม่น้ำทุกสายไหลลงสู่ทะเลนะครับ มันทำให้เกิดกระบวนการ เกิดแพลงก์ตอนบูมในทะเลนะครับ ซึ่งกระทบ ต่อธรรมชาติมากพอสมควรนะวงจรของมันเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวปุ๋ยตัวนั้นก็ทำให้ดินไม่ดีด้วยนะครับเห็นไหมเมื่อ ไปแทรกแซงธรรมชาติเนี่ย มันทำให้ ดินไม่ดี อยากให้ดินดีอยู่เฉยๆนะครับคือง่ายที่สุดนะคืออยู่เฉยๆแต่ถ้าอยากให้ดินมันดีเร็วๆล่ะอ่าอยากให้ดินในสวนในไร่เราดีเร็วๆเลย ทำอย่างไรนะครับ ง่ายที่สุดก็คือว่า ถ้า หญ้าพวกอะไรขึ้นมา ถ้าเราปลูกผลไม้ปลูกอะไรไปนะหญ้าขึ้นมาก็อย่าไปฉีดยาฆ่าหญ้า ใช้วิธีตัดไปก่อน ตัด พวกวัชพืชพวกนั้นน่ะหลายคน ไม่อยากให้มันเกิดจริงๆให้มันเกิดดี ตัดเข้าไปมันก็จะเป็นกระบวนการห่มดินนะครับแบบนี้เห็นไหมสมัยนี้คน ไม่เข้าใจกระบวนการทางธรรมชาติมากมายก็จะไปซื้อฟางซื้ออะไรมาห่มซึ่งซึ่งสิ้นเปลืองเงินทองด้วยซ้ำไปบางทีนะครับคุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวหญ้ามันจะงอกมาเองถ้ามันไม่งอกคุณก็ไปหาเมล็ดหญ้า เยอะแยะ หญ้าคอมมิวนิสต์บ้างหญ้าอะไรเอามาหว่านฮะในสวนคุณฮะหญ้าคลุมดินมันก็มีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวหญ้าขึ้นมามันก็จะเป็นกระบวนกระบวนการคลุมดินแบบเนี้ย แล้วหญ้าที่คุณตัดทับถมเนี่ยระหว่างที่ต้นไม้ พืชสวนที่คุณปลูกไปมันจะโตเนี่ย ใบไม้พวกเอ้ยหญ้าพวกนั้นมันก็จะถูกย่อยสลาย สร้างความฟูของดินสร้างโอ้โหความความดีของดินให้คุณอะ ดินดินดินคุณจะดีขึ้นแล้วก็ หญ้าที่คุณตัดทับถมลงมันจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เพราะมันไม่ไม่โดนแดดก็หลักการกับเดียวที่เขา ห่มดินนั่นแหละนะครับอย่าปลอกเปลือกเปลือยดินนะครับที่ในหลวงรเก้าท่านว่าไว้นะครับกระบวนการห่มดิน ถ้าอยากให้ดินดีขึ้นเร็วอีกกว่าตัดหญ้าคลุม ก็คือว่าคุณก็เอาจุลินทรีย์เนี่ยไปราดนะครับอย่างสวนผมได้ใช้จุลินทรีย์ไหมผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมไม่ได้รีบนะครับสี่ปีมันก็ดีแล้วนะครับสี่ปีดินเริ่มดีแม้ไม่ใช้จุลินทรีย์นะจุลินทรีย์เดี๋ยวมันมาเองตาม ตามธรรมชาตินะครับ มันมาเองนะครับ จากปุ๋ยขี้หมูขี้วัวคุณใส่ลงไปให้ต้นมงต้นไม้นั่นก็มีจุลินทรีย์อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณ ปอกเปลือกเปลือยดินดินโล่งๆไถพรวนจ้างจุลินทรีย์มันก็ไม่อยู่นะครับแดดมามันก็ตายนะครับ แต่ถ้าคุณมีเศษอินทรีย์วัตถุไม่ว่าคุณจะไปซื้อฟางมาคุมหรืออะไรก็ช่างหรือว่าง่ายสุดก็ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นแล้วคุณตัดคลุมเนี่ยแล้วเวลาไปใส่ปุ๋ยเดี๋ยวจุลินทรีย์มาอยู่เองนะครับ ถ้าอยากให้มันดีเร็วขึ้นก็ฉีดพ่นจุลินทรีย์นั่นแหละจุลินทรีย์แบบไหนบ้างก็เยอะแยะมากมายอยากทำน้ำหมักจุลินทรีย์ก็ทำแต่ผมไม่ทำนะครับเพราะผมว่ามันวุ่นวายแค่ธรรมชาติมันก็ทำงานแทนเราได้ <laughs> มันอยู่ในปุ๋ยขี้หมูขี้วัวอยู่แล้วเราใส่ไปเดี๋ยวดินเริ่มดีขึ้น ช้าหน่อยสี่ปีของผมนะครับดินเริ่มดีหลังจากสี่ปีห้าปีหกเจ็ดปีไปล่ะเมื่อต้นไม้ท่านคลุมดินได้แบบนี้นะครับ พืชพันธุ์ที่ท่านปลูกมันเริ่มโต ใบไม้นี่แหละที่มันร่วงหล่นเนี่ยทีนี้ หญ้าต่างๆเริ่มหายไปเพราะต้นไม้มันคลุมแสงได้ ใบไม้ที่ร่วงหล่นนี่แหละ บางท่านอาจจะเก็บไปทำปงทำปุ๋ยขายได้นะครับแต่ของผมไม่ได้ไปทำผมเน้นให้มัน บำรุงดินนะครับสร้างธาตุอาหารให้พืชพันธุ์ที่ผมปลูกร่วมกับสวนป่านะครับ ใบไม้พวกนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ดินคุณดีขึ้นเหมือนดินในป่าเลย เรามีหน้าที่แค่คอยกันไฟไม่ต้องทำอะไรเลยทีนี้ ชั่วลูกชั่วหลานเลย เห็นไอ้พวกที่ไถแล้วไถอีกไหมหรือว่าฉีดยาฆ่าหญ้าไหมแม่งฉีดทั้งชาติ ฉีดจนแม่งมันตายไป ลูกมันต้องมาฉีดต่อถ้ามันคิดอย่างนั้นนะครับยังทำอย่างนั้น ฉีดแม่งกันชั่วกับชั่วกันแม่งถ้าลูกมันโง่เหมือนพ่อมัน ยังฉีดยาฆ่าหญ้ากันไม่เลิกไม่แล้วเนี่ยส่งต่อความโง่ของบรรพบุรุษมันไปยันรุ่นหลานมันอีกรุ่นหลานมันก็จะมากลักขระเหมือนรุ่นปู่รุ่นพ่อมันฉีดยาฆ่าหญ้าจนตัวมันตาย <laughs> ไปอีกชาติหนึ่งแล้วส่งต่อให้เหลนมันอีกชาติหนึ่งนะครับชั่วกับชั่วกันเป็นขี้ข้า เป็นทาสของ <laughs> อะไรนะนายทุนขายยาฆ่าหญ้าไปชั่วกับชั่วกันนะครับแต่ถ้าท่านทำแบบนี้เห็นไหมอันนี้ <laughs> ถ้าพูดมาโซนนี้น้ำเสียงเราจะซอฟลง ถ้าทำแบบนี้ นกมันงงอ่ะไอ้นี่มันเกลี้ยวกล่อมอะไรอยู่นี่วันนี้จะว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผม search ให้ดูเอ้ย ผมซูมให้ดู คำแอะนี่เห็นไหม อยู่ห่างจากผมประมาณ หกเจ็ด เมตรนะคำแอะมานั่งดู <laughs> นกกังเขนดงนะครับอ่ะ มาเกลี้ยวกล่อมกันต่ออ่ะแต่ถ้าทำแบบนี้เห็นไหม ง่ายสุดคุณไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆเดี๋ยวธรรมชาติมันก็ดีเองนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันดีเร็วขึ้นคุณก็เอาจุลินทรีย์มาฉีดพ่นเอาปุ๋ย คอกมาใส่เดี๋ยวจุลินทรีย์มันเริ่มขยายพันธุ์ตัดหญ้าทับถมลงไปหน่อยลำบากหน่อย สี่ห้าปีแรก พอพืชพันธุ์สวนยงสวนยางสวนผลไม้หรือสวนป่าของคุณเติบโตแบบนี้นะครับ จบเลยทีนี้ หญ้าก็ไม่ต้องตัด นอนเกาไข่เล่นมันก็โตแล้วทีนี้พืชพันธุ์ของคุณมันก็ผลิดอกออกผลให้คุณแล้ว เพราะใบไม้นี่แหละจะร่วงหล่นลงมามหาศาล และจะถูกจุลินทรีย์ต่างๆสัตว์หน้าดินที่ผมว่าไว้นะครับปรุงดินให้คุณนะครับ ปรุงดินให้คุณ ชั่วกับชั่วกันเลยทีนี้ นี่แหละเขาถึงเรียกว่าเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับ ตำรานั้นอยู่ในธรรมชาติผู้ใดค้นหาเจอ ผู้นั้นย่อมชนะนะครับ ดินในป่าไม่มีใครไปไถพรวนดินให้มัน ทำไม ดินถึงร่วนซุย ร่วนซุยมาก <laughs> ไม่ต้องไถไอ้พวกที่ไถแล้วไถอีกมันร่วนซุยไหมล่ะไปดูเลย <laughs> ใช่ไหม ดูดินในสวนผมดิ ดูดิ อันนี้ขนาดว่ามันไม่ดำเท่าไหร่นะโซนนี้เป็นลูกลังลูกลังนะเนี่ย เป็นหินหินนะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปดูโซนอื่น แม้ไม่มีใครไถพรวนดินในป่า ทำไมดินในป่าถึงร่วนซุยนะครับแหมความลับของธรรมชาติเนาะ ไม่มีใคร ใส่ปุ๋ยในป่า ทำไมต้นไม้ในป่ายังเติบโต พืชพันธุ์ในป่ายังผลิดอกออกผลผักป่าต่างๆก็เจริญงอกงาม เห็นผักหวานป่าในป่าไหมเห็นอีลอกในป่าไหมเห็นดอกกระเจียวในป่าไหม เห็นพืชผักต่างๆไหมเห็นผลไม้ป่าไหมมะตูมกระบกมะกอกอ่ะ ผลิดอกออกผล เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับแหม ก็เพราะนี่แหละ ความลับ ของเรื่องดินนี่แหละ เรื่องที่คนทำเกษตร เกิน ร้อยละเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ไม่ยอมทำความเข้าใจไม่ยอมศึกษาและก็ไม่เข้าใจเรื่องของดินเรื่องที่สำคัญก่อนจะเพาะปลูกอะไรเนี่ย ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนไม่ใช่ก่อนจะเพาะปลูกอะไรต้องเอาดินไปตรวจก่อนว่าดินตัวเองมีธาตุอาหารอะไรอันนั้นมันเรื่องทีหลังแต่เรื่องเข้าใจเรื่องกระบวนการธรรมชาติของดินก่อนเรื่องสำคัญนะครับ แล้วมันน่าขันนะ ผมนั่งคุยกับหมอดินชาวบ้านเนี่ยไม่รู้เรื่องเรื่องพวกนี้แม่ง <laughs> หูชิบหาย เป็นหมอดินเหี้ยอะไรกันได้ยังไงเนี่ย ดันไปเข้าใจว่าโอ้ต้องมีธาตุอาหารตัวนั้นตัวนี้ เอ็น พี เค ทำให้อันนี้งามทำอันนี้งาม เอ่อไปเข้าใจเรื่องธาตุอาหารรองอันนั้นไม่ต้องรู้ก็ได้ผมไม่รู้เลย แต่ให้เข้าใจกระบวนการหลักๆของการกำเนิดเกิดก่อของดินของธาตุอาหารก่อนเนี่ย ในนี้นะครับดูดิมันดีขนาดไหนใช้เวลาสิบปีแต่นับจากนี้ไปชั่วลูกชั่วหลานแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนั่งเกาไข่รอเก็บผลผลิตไปขายอย่างเดียว ผมก็ทำเหมือนในป่านั่นแหละไม่ต้องไปทำอะไร <laughs> นะครับนี่ หรือที่มาของคำว่าเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับเกษตรกรรมแบบปล่อยให้ธรรมชาติได้ทำงานได้ทำหน้าที่ของมันนะครับ ในดินนี้ เราอาจจะมองไม่เห็นไส้เดือนมองไม่เห็นกิ้งกือเพราะมันอยู่ที่อื่นนะครับแต่ถึงเวลามันจะออกมาย่อยสลายใบไม้นะครับเราอาจจะไม่เห็นปลวกในช่วงกลางวันแต่ตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันหัวสั่นด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกเลยนะปลวกอ่ะ มันจะมาย่อยใบไม้พวกนี้เราอาจจะมองไม่เห็นเชื้อราเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับโอ้นี่ไงราขาวแบบนี้กำลังขึ้นใบไม้เลยกำลังย่อยใบไม้เราอาจจะไม่เห็นจุลินทรีย์แต่มันก็อยู่ในนี้แหละนะครับ ที่มันย่อยสลายนะครับ ถ้าเราเข้าใจ หลักเกษตรกรรมธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจะทำงานแทนเรานะครับ ถ้าเราทำเกษตรกรรมโดยไม่เข้าใจหลักเกษตรกรรมธรรมชาติบ้างเสียเลยนะครับ เราก็ไม่ต่างอะไรจากทาสในไร่นา ทาสในผืนดินของตัวเองนะครับ ทาสที่ต้องคอยส่งสวย เป็นค่าปุ๋ยค่ายาค่าไถพรวนดินไม่จบไม่สิ้นไปชั่วกับชั่วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ยาวนานเกินไปแล้ว ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นาทีแล้วนะก็คงจะจากกันไปเท่าเท่านี้ก่อนนะครับเพียงเท่านี้เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คือมาอธิบายเรื่องสำคัญที่คนในการทำเกษตรส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและไม่ยอมศึกษาทำความเข้าใจนะครับก็คือเรื่องของดินท่านไหนหลวมตัวเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ฟังแล้วคิดวิเคราะห์ดูแล้วก็ไปหาหนังสือเรื่องปฏิวัติยุคสมัย ด้วยฟางเส้นเดียวมาอ่านเพิ่มเติมก็ได้หรือจะไปศึกษาเรื่องโครงสร้างของดิน มันมีเยอะแยะให้ท่านศึกษานะครับ ถ้าท่านหลวมตัวเข้ามาดูคลิปผมได้เนี่ยผมก็ว่าท่านก็เป็นคนใฝ่รู้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ในป่าไม่มีใครไถพรวนดินให้มัน ไม่มีใครใส่ปุ๋ยให้มัน พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ยังเจริญเติบโตและงอกงามนะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับ